พระปรีชาทรงเชี่ยวชาญการทหาร องครักษ์พระภูบาลเปี่ยมศักดิ์ศรี เสริมส่งพระบุญญาบารมี ทั่วธานีแซ่ซ้องเกียรติก้องไกล พระประสงค์จำนงใดให้สำริด เทพประทานพรสฤษดิ์วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นายจรุนศักดิ์สุขุม เกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรัง